สวัสดีจ้า เรามาพบกันอีกแล้วกับช่อง Love ออมสิน Story
<laughs>
<laughs> วันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วครับ คือ
คืออะไร
ทำความสะอาดบ่อปูแล้วก็เอาผักตบชวาให้ปูกิน
ตอนการ ความสะอาดบ่อปูครับหลังจากที่เรา เตรียมผักตบไปผักตบมาใหม่ก็มาแช่น้ำทับทิมไว้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อล้างทำความสะอาด ฆ่าพยาธิเชื้อโรค แล้วค่อยนำมาลงบ่อพักปู เดี๋ยววันนี้จะ แยกปูตัวเล็กๆออกมา ไปไหนหมดแล้ว ตอนแรกก็รื้อทำความสะอาดอยู่ดีๆนะครับ ไปสังเกตเห็น มีลูกปูตัวน้อยเดินอยู่ตกใจหมดเลยครับ เพราะว่าเราตักน้ำทิ้งไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ เห็นฝุ่นมันลอยก็ตักทิ้งไป คิดว่าเป็นแมลงหรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ได้ดูครับ พอเท่านั้นแหละ รีบ หรือสระออกหรือผักตบออกแล้วก็ ค่อยๆมองหาลูกปู ตัวเล็กๆครับ ก็จะได้เอาออกมาแยกออกมาไม่งั้นโดนตัวใหญ่กินหมดแล้วมันก็จะตายได้ง่ายๆ ต้องแยกใส่กะละมังดูสังเกตครับเนี่ย ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักต้องแยกออกมา หลังจากแยกออกมานะครับลูกปูตัวน้อย
น่าจะได้ประมาณสัก 10 กว่าตัวนี่แหละครับ ก็จะแยกใส่กะละมังเล็กๆไว้ต่างหาก
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ
เลี้ยงง่ายครับปู
นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องอยู่ไหนนี่ไงน้องกำลังออกมา น้องออกมายัง นั่นไงนั่นไงนั่นไงน้องออกมาแล้ว
ยังไม่ออก
ไม่ออกเลยไม่ออกเลยน้องออกมายัง หนูออกมาทีหนูจะกลัวอะไรครับนี่หนู เฮ้ยทุกคนเราเจอหอยเชอรี่กันอีกแล้ว เนี่ยหอยเชอรี่
ระวังโทรศัพท์ฉันตกน้ำนะ
โอเคฉันถือดีอยู่แล้วแหละ นี่ทุกคนหอยเชอรี่เราจะมาดูพ่อว่าพ่อเราทำอะไร ปะทำอะไรหรอครับ
เรากำลัง
เอา
หาลูกปูอยู่
กำลังสร้างบ้านให้ปู
เราหาลูกปู
หาลูกปูกัน ด้วยทุกคนเห็นก้างปูไหมใครเห็นครับเม้นมาบอกเลย นี่ขาปูหรือเปล่าอ่ะอันนั้นหรือว่าเฮ้ย ทุกคน ลงไปข้างล่างกันดีกว่าทุกคน พี่ว่าลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างเราลอกคราบนะคะปูนาเรา วิหอยติดอยู่นั่นป้าหันไปดูบ่อนั้นดิมันมีหอยติดแหละ <laughs> ใหญ่มากเอาลงดิ เอาลงดิ
ปีนขึ้นมาทำไม
จะปีนขึ้นมาทำไมฮะ นี่พวกแกปีนขึ้นมาทำไม ถามไปเลยทุกคน อันนี้ออกสิ
โอ้โหเต็มเลย
นะ
ถ่าย
โอ้โห
ปูสิ
เต็มเลยค่ะทุกคนเต็มเลยเต็มเลย โอ้โหนี่หนูหนู หนูหนูมาซ่อนอะไรกันตรงนี้หนูหนู นี่เจ้าหนูมาซ่อนอะไรกันตรงนี้อ่ะ
กองอะไรตรงนี้
มากองมาเล่นอะไรกันตรงนี้
โอ้ โหตัวใหญ่
นะ
ตัวใหญ่จับตัวใหญ่ให้ดูนะ
จับตัวใหญ่ให้ดู
โอ้โห
โอ้สวยงามมากทุกคนมาใกล้กล้องมาใกล้กล้องเลย
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยทุกคนสีม่วงด้วยค่ะทุกคน
สวยเลย
สวยเลยปุ้งปิงน่ารักกันนิ่งแมวจังมันตายยังมันทำอะไรอยู่อ่ะ
กล้ามใหญ่มาก
โอ้โห
เชื่องนะเนี่ยเชื่องนะเนี่ย
หนูขอลองจับมันหน่อยดิ มันกัดไหมอ่ะ อุ้ย ตัวนี้เป็นตัวแรกที่มันมาแล้ว
ดูท่าทางมันอ่อนเพลียมันผสมพันธุ์มาหรือเปล่า
น่ารักไม่กัดด้วยครับน่ารักน่ารัก ตัวใหญ่เราเชื่องนะเนี่ยตัวใหญ่เราจัดการให้ได้นะ ป๊าป๊าเอาน้ำทิ้งทำไม เอาทุกคนไปถ่ายหมาหนูขอไปถ่ายหมาได้ไหม ถ่ายแพนด้าเลย ตากล้องมาดูน้องแพนด้าแล้วตากล้องมาดู ตากล้องมาดูแหว ตากล้องมาเลยน้องแพนด้าไม่กัดนะเนี่ยตัวนี้ไม่กัดค่ะ ตัวนี้เลี้ยงมาบ่อยมากเลยครับมาบ่อยมากครับมาบ่อยมากมาบ่อยมากมาบ่อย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 ที่สุด แน่หนูกัดตัวเองทำไม หนูกัดตัวเองทำไมพี่ไปแล้ว
สำหรับช่วงท้ายคลิปนะครับ เราก็จะมาให้ดูแม่ปูที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ สังเกตที่ท้องนะครับ จะหย่อนลงมาก็คือ ปูตั้งท้องแล้วก็จะมีไข่ ช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปรบกวนเขามาก หรือว่าห้ามจับออกมาดูเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ปูมันจะเครียดนะถ้ามันตั้งท้องแล้ว ถ้าเราไปกวนมากๆมันจะสลัดไข่ทิ้ง ทีนี้เราก็ไม่ได้ลูกปูเลย เราจะไปจับเขาอีกทีหนึ่งตอนเขาฟักเป็นตัวแล้ว จะมีลูกเกาะอยู่เต็มท้องนะครับ ช่วงนั้นเราอาจจะ ปล่อยให้เขาโตสักพักหนึ่งในท้องบางคนเขาก็จะทำคลอดเองครับแต่ผมว่าอยากให้เขาออกโดยธรรมชาติของเขาจะแข็งแรงกว่า และนี่ก็จะเป็นลูกปูที่เราแยกออกมาแล้วนะครับ ก็คือแยกใส่กระมังไว้ ถ้าเอารวมกับตัวใหญ่อาจจะโดนกินก็ได้ครับ เราต้องแยกไว้สักประมาณเดือนหนึ่งค่อย หาบ่อให้เขาอยู่ก็คือแยกเป็นบ่อเลย นะครับเพื่อ ต้องทดลองดูครับเผื่อเขาจะแข็งแรงเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย